วันนี้เรามาดูกันก่อนเลยนะคะว่า ตัวถังลูกนี้น้ำหนักเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปดูตัวเลขน้ำหนักมาดูกันก่อนว่า อู่ช่างหล้าใส่อะไรลงไปบ้าง ถึงได้ออกมาหล่อขนาดนี้ แต่ถ้าอยากดูน้ำหนักเลยกด
Wow.
skip ไปท้ายคลิปได้เลยนะจ๊ะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ขนาดกันก่อนเลยนะคะ คันนี้ยาว6เมตร60 สูง2เมตร10 กว้าง2เมตร35 เป็นขนาดมาตรฐานของอู่ช่างหล้าตามเคยค่ะทำสีเหลืองสดทั้งคันเลยจ้า ตัวถังเป็นตัวถังเหล็กทั้งลูก ไม่ว่าจะเป็นแผงหน้า ฝาข้าง ฝาท้าย หนากำลังดี แข็งแรงแน่นอนจ้า ฝาข้างเปิดได้ 4 บาน ฝาท้ายเปิดได้ 1 บาน ยังมีโค้งท้ายสแตนเลส 2 ชั้นเงาๆแบบนี้อีกด้วย ตรงขอบฝาข้าง ฝาท้ายแต่งด้วยสแตนเลสเงา แต่งตรงจุดมือเปิดปิดรอบคัน เพื่อเพิ่มความพรีเมียมขึ้นไปอีก ส่วนคอกเป็นคอกแป๊บสแตนเลสเงาวับ มีคานสแตนเลสแบบกล่องให้ครบทั้ง 4 ด้าน คันนี้ลูกค้าไม่เอาเปิดคอกนะคะ พื้นรถเป็นพื้นสแตนเลสแบบหนา ขอบกระบะหุ้มด้วยสแตนเลสรอบคัน ท้ายกระบะก็หุ้มเหมือนกันนะคะ มีลายอู่ช่างหล้าแบบไม่ลอกไม่หาย มีปัญหาอะไรมาเล่ามาบ่นมาด่าได้เลยค่ะ มาดูส่วนท้ายกันต่อค่ะ ไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED ปัตตาเน่ทรงกลม พร้อมกรอบสแตนเลสทั้งชุด มีขารับไฟท้าย กันชนท้าย และแผ่นปิดเฟรมสแตนเลสเงาๆ คือแบบโคตรหล่อ ท้ายจัดเต็มแล้ว ด้านหน้าก็จัดเต็มไม่แพ้กันค่ะ มีชุดกันชนต่อย้ำยื่นโครเมียมย้ำหมุด ใส่คิ้ว ใส่ตะแกรงไฟเลี้ยว เสริมแป๊บใต้กันชน กาบ แก้ม กระจังหน้า กรอบกระจก บังโคลน บังตอประตู มือจับประตู ทั้งหมดนี้เป็นโครเมียมทั้งหมดจ้า เดินผ่านทีนี่เห็นเงาตัวเองทั้งวัน
Wow.
ยังไม่จบนะคะ ยังมีหมวกหลังคาหุ้มด้วยแผ่นสแตนเลสลายไทย มีไฟ LED 4 ดวง คือหล่อสุดๆ ใช้คำว่าหล่อได้เปลืองมาก ส่วนอุปกรณ์ที่อู่ให้ก็มีให้ครบเหมือนเดิมนะคะ มีทั้งสติกเกอร์สะท้อนแสงที่ผ่านการตรวจชายล่างกันมุดข้างท้ายตามแบบพรบแต่เป็นแบบสไตล์อู่ช่างหล้านะคะ ยังมีลังเก็บเครื่องมือ โช้คหลัง 12 ตัน บันไดขึ้นหัวเก๋ง บันไดขึ้นท้ายกระบะ ตะกร้าเก็บผ้าใบ โซ่กลาง โซ่ท้าย พร้อมเกลียวเร่ง โค้งกันสะบัดบน กันสะบัดกลาง คือจริงๆ ยังมีอีกเยอะนะคะ แต่เล่าทั้งวันก็ยังไม่หมดค่ะ และทั้งหมดนี้รวมอยู่ในตัวถังคันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนน้ำหนักก็คือ 5 ตัน 150 กิโลกรัมจ้า เป็นไง เลิศไหมคะ ถ้าใครสนใจสเปคงานนี้ สเปคแนวนี้ ไม่รู้จะทำที่ไหน มาที่อู่ช่างหล้าสันป่าตองได้เลยจ้า งานดี งานเนี้ยบ จบที่อู่ของเราเลยค่ะ